สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์สูตรวิธีการทำน้ำจิ้มสุกี้สูตรแบบประหยัดค่ะ เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆ รสชาติอร่อยเข้มข้น จะใช้เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะ หรือว่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะคะ วิธีการทำและขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะคะ วันนี้มาม่าจะใช้วิธีการปั่นในการทำค่ะ ก็เตรียมเครื่องปั่นมาเลยนะคะ จากนั้นมาม่าจะใช้เป็นกระเทียมสดหนึ่งหัวค่ะ ตามด้วยกระเทียมดองหนึ่งหัวที่เราจะแกะเอาตรงส่วนก้านที่แข็งๆออกแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างมาม่าจะใส่ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามดูเพิ่มเติมกันได้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่พริกแดงจินดาตามลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะมาเพิ่มความหอมนะคะ ด้วยน้ำมันงาค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรประหยัดนะคะ เราก็จะใช้น้ำมะขามเปียกเป็นตัวช่วยค่ะ สูตรนี้ก็จะทำออกมาได้จำนวนเยอะเลยนะคะ จากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือซอสพริกค่ะ เราก็จะใส่ตามลงไปแบบนี้นะคะ ซอสพริกเพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรในครัวเรือนที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ เนื่องจากส่วนผสมเนี่ยเรามีส่วนผสมของน้ำมะขามเปียกนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆกลัวว่าจะเปรี้ยวเกินไป เพื่อนๆอาจจะใส่น้ำส้มสายชูเนี่ยเป็นตอนหลังก็ได้นะคะ ส่วนผสมครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นจนละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เนื้อน้ำจิ้มสุกี้ที่เป็นเนียนนุ่มประมาณนี้เลยนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็เทใส่หม้อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเอานำไปตั้งไฟค่ะ แต่ก่อนที่เราจะนำไปตั้งไฟนะคะ เราจะไปเตรียมในส่วนของงากันก่อนค่ะ มาม่าจะใช้เป็นงาขาวนะคะ นำมาคั่วในกระทะแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟกลางในการคั่วนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจนงาของเราเนี่ยมีสีเงาขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเล็กน้อย ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรนี้เนี่ยทั้งเข้มข้นแล้วก็ทั้งหอมเลยนะคะ หลังจากที่ได้งาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาโขลกค่ะ นำใส่ครกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำสากค่ะ มาวนๆนะคะ ไม่ต้องโขลกให้รุนแรงนะคะ ให้แค่เขาพอบุบพอหยาบๆก็พอแล้วค่ะ แค่นี้เราก็จะได้งาขาวคั่วหอมๆไว้ใส่ในน้ำจิ้มกันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ นำน้ำจิ้มสุกี้ของเราตั้งไฟด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ต้มไปจนกว่าน้ำจิ้มของเราจะเริ่มเดือดนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ให้มันคนอย่างสม่ำเสมอนะคะ จากนั้นเราก็เติมงาขาวคั่วตามลงไปค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งไฟจนกว่าน้ำจิ้มเนี่ยจะเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มสุกี้ที่สูตรแบบง่ายๆ รสชาติอร่อยเข้มข้น แล้วก็ได้จำนวนเยอะด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำยกลงนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมผักชีตามลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ สูตรนี้เนี่ยเราใส่กระเทียมกับพริกจำนวนไม่มากนะคะ ตอนเวลาเสิร์ฟ ตอนเวลาทานนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมเอากระเทียมสับ แล้วก็พริกนะคะ เพิ่มเติมลงไปได้แบบนี้ค่ะ ก็จะได้อารมณ์แบบน้ำจิ้ม เอ็ม เค นะคะ หน้าตาสีสันรสชาติเนี่ยเข้มข้น แล้วก็ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ